冒険王ビート。
行く先は色せゆく大地、歪んだシャツ胸でねじ伏せ、手にするも何、夢に残す何、 Everyone emotion。今日見つめ
โอเคครับ ก็ต้องขอสวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่านด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Yimplusma นะฮะ ก็ สำหรับครั้งนี้ก็เป็น BEET นักล่าอสูรนะครับ ใน part ที่ 2แค่ part ที่ 2 ก็จะลืมอยู่แล้ว โอเคมาไปเริ่มได้ ก็ความเดิมตอนที่แล้วหลังจากที่เราฆ่าไอ้มุไกได้นะฮะ โอเค อันนี้ก็จะเป็นการสแกนม่านตาของแม่เฒ่าพยากรณ์นะครับ ก็มาแม่เฒ่าก็จะสแกนแล้วก็ให้เลเวลเราแล้วก็ตังเราด้วย เลเวล29 <laughs> โคตรเยอะ ปึ๊บ พอล่าเวล24ครับ โอเค ได้ตังค์มาอีก500กว่าบาท
びっくりだな。いきなりこんなにレベルが上がっちまって。
แม่
レベル11にしちゃ強いはずだわ。
จากเลเวล11 มาเป็นเลเวล29นะ เพราะว่า
どうやってこんなに貯めてんのよ。
3ปีมันไม่ได้ขึ้นตังเลย
めんどくせえから。
เพราะมันน่ารำคาญไงล่ะ
レベル10 ぐらいまでは面白かったんだけど、
ก็ตั้งแต่
だんだん面倒になってきて忘れてたんだよ。
อ๋อ ก็ตั้งแต่เวล10 มันก็ยังดีอยู่นะ
そんな間抜けなマスター。
แต่เวลาพอเวลเยอะๆแล้วมันไม่ค่อยดีอะไรก็ไม่รู้เอ้ยแปลไม่ถูก
あんただけよ、ビート。しょうがないな。鑑定がどれだけ重要だか教えてあげる。
わよ。
โอเคก็ดูเหมือนโพล่าก็จะสอนระบบของร้านนี้นะฮะ
次はブランディングについてね。
แล้วก็การ branding ก็เอามาสแกนม่านตานะครับ โอ้โห พูดอย่างก็แบบเป็นระบบไฮเทคเนี่ยเปล่าหรอก แม่เท่าแกก็จะแหกม่านตา ไม่เชื่อไปดูในการ์ตูนแต่ก็เจอ แหกม่านตานะฮะ แล้วก็ดู
最後に報奨金についても教えてあげる。
แล้วก็สามารถรับ quest ไปทำได้ด้วยนะฮะ คือเอา quest ไปทำตังอะไรเงี้ย
どう？わかった？鑑定ってものはこんなにも重要なことなの。これからはこまめに鑑定に来るのよ。
มันก็จะมีทั้ง quest หลัก quest รองนะครับ
しかし
ให้เราได้ทำ
無事に帰ってこられてよかった。ビートが来てくれなかったら。
ก็แต่ผมก็จะทำ quest รองไปด้วยกันละกัน
でも
เพราะว่า
放っておけなかったのよ。
เผื่อบางทีแบบใครเล่นไม่เป็นเงี้ย
みんなモンスターに困ってる。
เราจะได้ทำ quest รองไปด้วยเผื่อบางทีผมเล่นไม่เป็นก็จะให้พวกนั้นสอนด้วย
だからこんなに依頼が集まってきてる。私たちで
พวกนั้นก็คือคุณผู้ชมนั่นแหละ
できることだけでも。
แต่ไม่รู้ใครจะชมหรือเปล่า
ずっとポアラは一人で頑張ってきたんじゃ。これからはビートも手伝ってやっとくれ。
ก็เหมือนกับว่าตอนนี้กลุ่มนักสู้บีทก็จะมี
これからは
โพล่าด้วยมั้งเฮ้ยตอนนี้มันยังไม่ได้ชวนโพล่าออกจากเมือง
この里にはビートがいるから大丈夫。それじゃあ依頼を引き受けましょう。
เดี๋ยวเล่นไปเรื่อยๆก็จะรู้ครับว่ามอนโหดชิบหาย <laughs> ตอนแรกก็ดีๆอยู่นะ หลังๆ ตอนแรกมันใช้หอกได้ เนี่ยใช้ไอเนี่ยทีมได้ ยังใช้ดีอยู่ แต่หลังๆอะต้องใช้ Burning Land ตลอดอะ อันนี้ก็เป็น quest หลักนะครับ อันนี้ก็จะ อ๋อ มีแต่ quest หลักครับ ไปรับ quest หลักมาทำดีกว่า โอเคเนอะรับ quest หลักมาทำแล้ว
ドローマスター。
ก็เป็น quest ปราบดอมาสเตอร์นะครับ
あいつらは燃えやすいっていう弱点があるから簡単ね。
ได้มารู้สึกว่าเมื่อกี้จะได้
私たちの炎の天撃でサクッとやっつけちゃいましょう。
2,200 ป่ะ ถ้าผมดูไม่ผิดนะ
うん、
เงินเดิมพันไม่มี
そうなんだけど。
หลักการการรับ quest นี้ก็คือ
どうしたの？
บาง
実はさ。
quest จะต้องมีเงินมัดจำนะฮะ เพื่อเราทิ้ง quest อะ
嘘でしょ？サイガが使えるのに天撃は使えないの？大気中のエネルギーを操り
อ๋อ เหมื
攻撃力に点火する。
อนไอ้บีทมันจะหลับหรือไงวะ
それが天撃。その天撃を極めた者が最後に手に入れる究極の武器がサイガなのに
อ๋อไม่ใช่ คือ
逆じゃない。
ไอ้บีทมันใช้ไซกะได้แต่มันใช้พลังฟ้าไม่เป็น คือ
ダメ、
ไซกะจะเป็นในนี่ครับคือแบบขั้นสูงมากกว่าพลังฟ้า
こいつ規格外すぎる。
แต่บางทีไซกะก็แพ้พลังฟ้านะขึ้นอยู่กับสถานการณ์นะฮะ
もういいわ。この依頼は私が中心になってこなすわ。ついでに
อยากรู้เนื้อเรื่องก็ไปดูการ์ตูนเพิ่มฮะ
天撃の使い方も教えてあげるから、私がやるのをよく見てるのよ。
แต่โพอาร่าใช้พลังฟ้าเป็นนะ
じゃあ私が前衛になるわ。ビートは後ろに下がってて。さあ、変わりましょう。
มา ทีนี้มันก็จะสอนโหมดสลับตัวครับ โอเคมา ก็กดเข้าไปที่ Start Menu แล้วก็สลับตัวกับโพล่าแค่นี้แหละ เล่นรอบแรกโคตรงงเลยอ่านภาษาญี่ปุ่นไม่ออก
じゃあ行きましょう。
แต่ภาษามันเป็นในนี่ครับ อะไรอะเป็นแค่สิ่งเดียวครับมันไม่สามารถ
これから火の天撃の使い方を教えるわね。
จำกัดเกมเมอร์อย่างเราได้นะสรุปกูมั่วถูกอะนะ โอเค อันนี้ก็จะสอนการใช้พลังฟ้าครับ
最初は
เฮ้ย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  เนี่ยพลังฟ้าเปลวเพลิง อ้าวอ๋อเพิ่งได้แค่นี้ เอออ้าวไม่โดน เออ อือฮือแต่ต่อไปมันจะมีชาร์จนะ
ね、うまくいったでしょ。
พลังฟ้าเปลวเพลิงอะไรเงี้ย
次はこれ。
ต่อไปก็พลังฟ้าเปลวน้ำแข็งใช่เปล่าวะไม่รู้มั่ว
天撃の火炎。
อ๋อ
ちょっと失敗。
อ๋อมันสอนให้ชาร์จ <laughs> ลืมชาร์จก่อน
もう一回やってみるわね。次はこれ。
ชาร์จ มันสามารถชาร์จได้นะฮะ อ้าว เออ นี่ไงได้แล้ว เอาไปเฮือ
ちょっと失敗。
เอาไม่ถูกอ่ะ
もう一回やってみるわね。
ไม่ถูกก็ไม่รู้แล้ว ทำไม่เป็น
次はこれ。
เอ้ยแต่ความจริงมันข้ามได้นะ เพราะปกติผมก็ข้ามตรงนี้ผมจำได้ มันต้องชาร์จอีกนานเท่าไหนที่ต้องทน
そっちに行っちゃダメよ。
อย่าเอาแล้ว เนี่ยแหละเล่นแม่งเอาถูกด้วยเว้ย
そっちに行っちゃダメよ。わかった？こうすればいいのよ。
ชาร์จแล้วพุ่งชนแม่งไปเลย
最後はこれよ。
อันสุดท้ายก็เป็นพลังฟ้าเปลวน้ำแข็งใช่หรือไม่ เออ
そっちに行っちゃダメよ。失敗失敗。
อ้าวทำอะไรวะ
もう一度やってみるわよ。最後はこれよ。
ช่างมันเถอะครับ เอาเป็นว่าเราใช้เป็นและสามารถฆ่ามอนเตอร์ได้ก็พอครับ โอเค
これでおしまい。どう？結構うまいもんでしょ？
อันนี้ก็คือโพล่าสอนบีทนะครับ
それじゃあ、
แต่บีทก็ใช้ไม่เป็นหรอกในการ์ตูนมันก็ใช้ไม่เป็น
引き続き、ドローマスターを全滅させちゃいましょう。
ก็สำหรับผมก็จะเริ่มโปรเจกต์ใหม่นะ ก็ไหนๆมา cast ใหม่แล้วก็จะมีบีทนักล่าอสูร แล้วก็อินาซึมะไอ ภาค 2013 นะครับ แล้วก็แฟรี่เฟนเซอร์เนี่ยแหละ ผมจะ cast ประมาณนี้ แต่ว่าผมไม่ค่อยชอบใช้โพล่า ผมชอบใช้บีทมากกว่า ผมถนัดอาวุธการต่อสู้ระยะประชิดไง โอเค เอาเบอร์นิ่งแลนด์มา ดอมาเตอร์มันค่อนข้างจะกวนตีนนะ ก็คือมันแปลงร่างได้ อือ อือฮือ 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 ตอนนี้ยังตีเบาอยู่
ドローマスターよ。
私たちに変身して
อือฮือ อือฮือ
襲ってくるわよ。
เอาสิ บอกแล้วว่าแค่นี้จิ๊บจิ๊บ โพล่า level up เลย ก็ up อันเนี้ย <laughs> ก็เราไม่รู้อะเนอะ ฮึบ ฮึบ อะชึบ อือหือ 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 เสร็จ โดนทิมเงี้ย เอาไป ความจริงมันมี combo นะนี่ไง
ノーマスターも
อึชอ
変身したら
อึบ
本物と間違えないでよね。
อึบ น่า แค่นี้ก็สิ้นแล้วฮะ บีท level up แล้ว บีทกาปอันนี้ โพล่ากาปอันนี้ แค่นี้แหละ โอเค quest ผ่าน ดอมาสเตอร์ก็สลายไปนะฮะ
よし、これで依頼完了よ。じゃあハウスに戻りましょう。
ทีนี้เราก็กลับไปหาแม่เฒ่าพยากรณ์นะครับ เพื่อให้แม่เฒ่าแกนี่ ส่ง quest อะ เอาง่ายๆส่ง quest แล้วรับตังค์ อย่างเงี้ย
依頼は終わったから鑑定士に依頼完了を報告しましょう。
ยายมาส่ง quest ถ้า quest เป็นสีเขียวแสดงว่าผ่านนะครับ แล้วก็เวลาเรารับ quest อะไรเงี้ย เราจะสามารถทำได้แค่ quest เดียวเท่านั้นต่อหนึ่งรอบ ยายมาส่ง โอเค ได้มา 1,300 ครับ เคลียร์แล้วด้วย โอเค มีสอนอะไรวะ โอ้โห เยอะแยะเหลือเกินในตอนเริ่มเกมเนี่ย
今回はうまくいったけど、
แต่ตอนผมเล่นคนเดียวผม skip นะอันนี้มัน cast ไง
今は無理って思ったら途中で断ることも重要よ。もっと強くなってからやり直す。それだって勇気なんだから。
อะไรวะ มันสอนอะไรวะ ไม่รู้ดิ อ๋อ ระดับดาว ก็คือว่ายิ่งดาวใน quest มากนะครับ รางวัลตอบแทนก็ยิ่งเยอะ
それじゃあ
แล้วก็
アンクルスの平和を守るため
quest ก็จะยิ่งแบบโหดนะ
頑張りましょう、ビート。
ก็มันก็จะมี quest ช่วงหลังๆที่แบบให้ไปตีบอสเหมือนกันนะ โอเค ทีนี้ก็ไปไหนดีวะ save ก่อน กด save ตรงนี้แหละ ตอนนี้ตังมีทั้งหมด 3,000 กว่าบาท ไปซื้อของเลยแหละ ตัง 3,000 กว่าบาทก็ ตรงนี้ก็จะเป็นลุงขายไอ้นี่นะฮะ อาวุธ มีอะไรบ้างวะ ก็มีมีดให้โพอาล่าอันหนึ่งนั่นแหละซื้อมาเหอะ แล้วก็เปลี่ยนใส่ให้โพอาล่าฮะ เพิ่ม damage เป็น 10 เนี่ยแหละ ไป แล้วก็มันก็จะมีตรงนี้เป็นโรงแรมก็ไว้รีเลือดรีมานาอะไรก็ว่าไป แต่เราไม่ต้องใช้ เปลืองตังค์ แล้วเราก็ไปหาแม่เฒ่าไปรับงาน ต่อกันเลยดีกว่าก็ป้าฮะ มารับงาน <laughs> ไม่ทำงานก็ไม่มีตังค์นะฮะเกมนี้ เป็นสัจธรรมโลกก็ สำหรับเอาเมาส์เข้ามาได้ไหมเออเอาเข้ามาได้ อันบนนะครับจะเป็นรางวัลตอบแทนนะครับก็คือ 1,000 mg มันอ่านว่ามักเปล่าวะผมก็ลืมและลืมค่าเงินไป ส่วนอันล่างจะเป็นเงินเดิมพันนะครับ เสีย 90 บาทเพื่อทำ quest นี้ โอเคก็เอาเลยมา yes รับ quest นะครับสำหรับ quest ช่วงแรกก็จะเป็นให้ฆ่ามอนให้หมดนะครับ quest เก็บของก็มี quest ล่าบอสก็มีนะฮะแต่ล่าบอสจะอยู่ช่วงหลังๆ ป๊าบเนี่ยถ้าเป็นเสียงอย่างเงี้ยเห็นว่าเสียงเพลงมันจะเปลี่ยนแสดงว่าจะมี monster เอ้ยไม่ใช่มี quest อยู่แถวเนี้ย มันจะเป็นการสังเกตนะครับว่าเราไป quest ถูกหรือเปล่า ก็ภารกิจก็คือกำราบ monster ให้หมดประมาณนั้นแหละมั้งฮะ แบบนี้ค่อนข้าง lag นะฮะ อึ๊บ อุ้ย
かぶりがよ。
ไม่ค่อนข้างอะ lag เลยแหละ
近づくと
เสียบมัน
飛びかかってくるわよ。
อึ๊บ
あれ、壊せるんじゃないか？
อึ๊บ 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 โอเคตายแล้ว แล้วก็ที่นี่ก็จะมีของนี่หลบสายตาผมไม่ได้หรอก
あれ、壊せるんじゃないか？あれ、壊せるんじゃないか？
อึ๊บตรงนี้มีอะไรวะ ไม่มีอะไร ไม่มีอะไรก็ไม่เป็นไร
近づくと飛びかかってくるわよ。
เดี๋ยวเราต้องไปสู้กับไอ้นั่นจิ้งเหลนโคลน
かぶりがよ。
โคตรเกลียดอะเอาโพอาร่าโดนหอยงับอีกแล้ว
小さいから電撃が当てにくいわね。泥トカゲよ。
ทิมมันเออ
尻尾に気をつけて。
แต่มันก็ตาย
近づくと飛びかかってくるわよ。
โอ้ยโพอาร่าอ่อนว่ะ
何？
แต่หลังๆแม่งเก่งกว่าเราอีก
泥に当たると
อือ อือ
動きにくくなるわよ。
อือ monster โคตรเยอะ
泥に当たると
โอเค
動きにくくなるわよ。近づくと飛びかかってくるわよ。
หนึ่ง สอง
泥に当たると
สามมา
動きにくくなるわよ。
จิ้งเหลนโคลนใช่ไหมฮะ
飛びかかってくるわよ。
อือฮึ อือฮึสิ้นลม อือฮึเกมนี้ผมกดการ์ดไม่เป็นนะ
かぶりがよ。小さいから電撃が当てにくいわね。
หรือว่ามันไม่มีการ์ดก็ไม่รู้ แต่เวลาผมใช้การ์ดผมจะใช้ไก่นี่ คลาวชิวอ่ะ
動きは泥臭いわね。
อือ อือฮึอือฮึคลาวชิวมันสะท้อน damage ได้ด้วยนะ โอเค level up ทั้งคู่เลย ก็เติมพลัง ไม่ใช่พลัง โอเค quest เสร็จสำเร็จเรียบร้อยฮะ ก็ประมาณนี้แหละ quest ไม่มีอะไรมากหรอก มันอาจจะน่าเบื่อแต่มันเป็นแนวทางไงแนวทางการหาเงิน หาเงินเล่นเกมนี้ คือโอ้โห ดูจากกราฟิกไม่เก่าไม่เก่าไม่รู้ว่าเป็นเหลี่ยมๆมาเห็นต้นไม้ปะล่ะ ตั้งแต่ 2005 นี่ 2016 แล้ว เก่ามาก โอเคครับ ยาย ส่งของฮะ เอ้ย ส่ง quest มา โอเค ได้มา1,000ฮะ ก็สำหรับ part นี้เนื้อเรื่องก็คงน่าจะไม่เดินนะฮะ เก็บตังค์อย่างเดียว โอ้โห quest โคตรเยอะ ฮึบ อันไหนวะ เอาอันนี้มาอีกอันนึง ก็เนี่ยแหละครับ ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆ เดี๋ยวเราก็ได้ตังค์เองฮะ ไป ก็ quest ก็จะมีไม่หน้าเมืองก็หลังเมืองเนี่ยแหละฮะ มันมีแค่นี้ น่าจะเป็น quest หลังเมืองมั้งเนี่ย ใช่ปะ นั่นไงใช่ด้วย ก็ quest ง่ายๆครับ ปราบจิ้งเหลนโคลนให้หมด แค่นั้นเอง ไป ฮึบ ฮึบ
泥トカゲよ。
ฮึบโอเค กำราบจิ้งเหลนโคลน
泥に当たると
ฮึบ
動きにくくなるわよ。
โพล่ากากมาก แค่นี้ก็หลบไม่ได้ มีของไหม มี มันมีทุกตา
あれ、
ทิมมัน
壊せるんじゃないか？
ช่วงแรกอาจจะยังไม่ต้องใช้เลือดนะครับ ช่วงหลังๆนี่กดกันมันเลยฮะ มอนตีแรงมาก
泥トカゲよ。尻尾に気をつけて。
มาหวัดดีเพื่อน
デッキ貝だわ。気をつけて。
ฮึบ
水面に浮いてる貝も
อืออือ
デッキ貝かもしれないわ。
อือฮือ ตาย จิ้งเหลนโคลน
動きは泥臭いわね。
กลายเป็นจิ้งจกโคลนแล้วมั้งเนี่ย อือฮือ อือฮือ สิ้น
泥に当たると
อีกตัวหนึ่ง ฮึบ
動きにくくなるわよ。
อือฮึบ
遠くにいるからって
นี่ เบอร์นิ่งแลนด์
油断しちゃダメよ。
บอกแล้วของเทพ
盾のない方へ回り込むのよ。
ไอ้นี่ เสนาหอยนี่ว่ะ
遠距離から攻撃してくるわよ。
อือฮือ
動きは泥臭いわね。
โอ้โห ปิว
一気に来るわよ。
ชิลไนท์นะฮะ
一気に来るわよ。
เอ้ย ชิลหรือเชลไม่รู้
大丈夫？
โอ้โห ตีแรงจังวะ ตายแล้ว โพล่าเวลอัพ ก็อัพเกาะให้เขามั่ง หวัดดี หวัดดีหอย อึช อึช เอือ ตาย
動きは泥臭いわね。
อันนี้ก็น่าจะได้ตังค์ละ อือฮือ อือฮือ เรียบร้อย quest เสร็จแล้วมั้งเนี่ย โอเค แต่ทีนี้เราก็ไปส่ง quest ฮะ และรู้สึกว่าเลือดกับ mana เราเริ่มร่อยหรอแล้วก็ควรจะไปพักที่โรงแรมได้ละ ตอนนี้มีตังค์กี่บาทวะ 5,000 กว่าบาท แต่แป๊บๆก็หมดครับ ไม่ต้องกลัวครับ เกมนี้ใช้ตังค์ง่ายฮะ เวลาหานี่ยากชิบหายเลย เวลาใช้นี่ง่ายเหลือเกินนะฮะ ทั้งโลกจริงแล้วก็โลกเกมฮะ ป้าฮะ มาส่ง quest สวัสดีครับป้า ได้มาอีก 1,100 นะครับ แล้วก็ผมอาจจะ cast เกมชาร์ลอตด้วยนะ แต่ผมยังเล่นไม่จบหรอก ผมเล่นถึง chapter บางคนอาจจะไม่รู้นะครับว่าเกมชาร์ลอตคืออะไร เกมชาร์ลอตเป็นเกมอะไรอะ RPG Maker นะครับ ก็ถือว่าสนุกนะ มีเสียงพากย์ของพี่ๆคอเกตสตูดิโอด้วย ก็หนุกนะ เป็นเกมไทยภาษาไทย ผมชอบ ไม่ต้องไปแปลอะไรมาก เนี่ยแหละ ก็ อยู่ตรงไหนวะ พักก่อนดีไหม เออพักหน่อยก็ดี <laughs> เข้าไปนอนโรงแรมก่อน เลือดมันจะหมดอยู่แล้วอ่ะสวัสดีฮะ
はい。
เสีย160ครับ โอเคไปนอน เดี๋ยวหลังๆนะฮะ เสีย300กว่าบาท เมืองแรกๆมันก็ถูกเงี้ยแหละ เวลาเรานอนนะพยายามไอ้นี่ มานอนเมืองเริ่มต้นมานอนเมืองเนี้ย เออ มันไม่แพงดิ ใช่ป่ะ ใช่ที่นี่ป่ะ เออ ถูกด้วย โอเค ก็ปราบ monster ให้หมดภายใน5นาทีครับ เห็นเลข5อยู่กูว่าใช่ นั่นไง
敵気外だわ。遠距離から攻撃してくるわよ。
มันเป็น sense นะ มันเป็น sense ในการเดาอะจริงเกมเนี้ย พยายามเดาจากภาษาญี่ปุ่นให้ออกนะฮะ จะดีมาก โอเค อัพอันแรกให้เยอะๆครับ อุ๊ย
盾のない方へ回り込むのよ。
อือฮือ อือฮือ
一気に来るわよ。
อือฮือ อือฮือ นี่บอกแล้วเรามีกระบวนท่า
当てにくいわよ。
ฮึบ
一気に来るわよ。
โอ้โหโอ้โหโดนทิ่ม
大丈夫？
อือฮือ นานตายไปแล้ว
一気に来るわよ。
หอยตายแล้วหนึ่งตัว
攻撃が当てにくいわよ。
เฮ้ยหลบเออ
盾のない方へ回り込むのよ。すばしっこいから
อื้อหือไอ้นี่โล่แข็งแกร่งเหลือเกิน
攻撃が当てにくいわよ。
หมาตายทั้งตัว
盾のない方へ回り込むのよ。
หายเลย ไม่ต้องใช้ใบบัว กูพูดอะไรเนี่ย <laughs> กะว่าจะบอกว่าหมาตายทั้งตัวเอาใบบัวปิดไม่มิดอะไรอย่างงี้ อุ๊ย แรงว่ะ อะไรหมา บูลด็อกหรือไงวะเนี่ย โอเค บีทเวลอัพแล้ว ป๊าบแค่นี้ quest เสร็จนะ บอกแล้วไม่ต้องทำอะไร หาตังค์แบบนี้พอครับ โหแต่ว่าอากาศร้อนจริงนะ ไปส่ง quest ดีกว่า ป๊าบเลือดหมดไม่ค่อยเป็นห่วงครับ mana หมดเนี่ยดิ เฮ้ยเลือดหมดก็ตาย เออพูดผิด สวัสดีฮะยาย โอเคได้มี1,400เนี่ยครับ พยายามดำน้ำ quest อะใช้หลักการใช้ sense น่ะ เออ sense น่ะเดาๆเอามั่ง ภาษาญี่ปุ่นไม่ยากอย่างที่คิด เพราะเราไม่รู้เรื่องอะไรเราถึงเดาได้ไง เออ อย่าไปคิดแบบโอ้ยยากอย่างงู้นอย่างนี้อย่าไปคิด อย่าไปคิด เราพอเดาได้ครับ อันนี้ quest ที่ไหนวะเนี่ย ฮึบ ก็น่าจะหน้าเมืองอีกแหละ ไม่แน่ก็ให้ฆ่าทั้งหน้าเมืองทั้งหลังเมืองนะฮะ มันก็ เออ ใช่ใช่ใช่ quest ฆ่ามอนให้หมดแล้วก็เอาของฆ่าดอมาสเตอร์ได้มันจะมีของให้จำได้ละ
ドローマスターよ。
โกกากากอะไรอย่างงี้
ドローマスターよ。私たちに変身して襲ってくるわよ。
กากากเลยฮะ แต่เนี่ยเลือดอึด ฮึบ มาดิ อือฮึ อือฮึถ้าเราจับจุดได้นะฮะ เราก็จะทิ่มมันได้อย่างเงี้ย
ドローマスターよ。
โอเค ก็อัพให้แม่หนูเขา มีของว่านั่นไง รวบรวมให้ได้2ชิ้นครับ ได้มา10ทอง มาทำบ้าอะไรวันนี้10บาท ฮึบ เดี๋ยวต่อไปต้องรีบใช้ตังค์นะฮะ เพราะมันจะมีตัวกินเงินอยู่เร็วมาก ชั่วมาก อีตัวนี้เกลียดที่สุด ในบรรดา3โลกมาก ตีทีตังกูหายไป500ประมาณนั้น โอเค แล้วก็สู้ที่บึงนี่อีก ข้างบนมีปะ ข้างบนน่าจะมีกล่องมั้ง ไม่รู้ลองดูฮะ กล่องจ้ากล่อง
あれ、壊せるんじゃないか？
ไม่มี
あれ、
มีไหม
壊せるんじゃないか？
ไม่พลาด quest แต่ละ quest เหมือนคล้ายๆ dungeon นะฮะ ของมันจะรีก็พยายามดูๆกันหน่อย นี่ไงดอมาสเตอร์กี่ตัววะ
ドローマスターよ。変身したら
โอ้ 3 ตัวเว้ย
本物と間違えないでよね。
3ตัว อือฮึ อ้าว ทิมไม่ได้
私も変身した。
กลายร่างเป็นโพอาล่า
ちょっと
จะทำอะไรเด็
援護をお願い。
กผมฮะ อือฮึ เรียบร้อย อะไรแปลงร่างเป็นกู ความหล่อยังไม่ได้ครึ่งหนึ่งเลย ทิมแม่งเงี้ย <laughs> ท่าเดียวเคี้ยวเพลินนะ เออ เนี่ยเอาจริงๆเกมนี้มันท่าเดียว โอ้โห เคี้ยวเพลินนะ เนี่ยทิมแม่งเงี้ย เอาดิ เอาเนี่ย เวลาเราทำเงี้ยมันมักจะพลาดเป้าก็เล่นแม่งเงี้ยฮะ
変身したら本物と間違えないでよね。
เออ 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 อย่าทำอะไรโพอาล่า เออ นั่นแหละ โพอาล่าที่มันดีมาก โอเค บีทเวลอัพเลยฮะ โพล่าก็อัพไปแล้วไม่มึงไม่อัพพร้อมกันวะ สงสัย อัพ status ให้มันเหมือนกันเนี่ย เอาของ โอเคเจอละ แล้วส่งให้ยาย quest เสร็จละฮะ ยายครับ ผมมาส่ง quest ยายรีบวิ่งไง รีบวิ่ง now แปลว่ารีบออกจากที่นี่ แต่รีบวิ่งของเราคือ กูจะวิ่งนะฮะ โอเค เฮ้ย part นี้จบแค่นี้พอมั้งนะ แล้วเดี๋ยว part หน้าก็ต่อเนื้อเรื่องหลักนะครับ เดี๋ยวไปส่ง quest ยายก่อน ไปสแกนม่านตาด้วยนะครับ โอเค ได้มี1,800ทีนี้ quest หลักน่าจะทำได้ละ quest หลักน่าจะให้ค่ายนั่นน่ะใช่ปะทำได้ยัง เอ้ายังทำไม่ได้อีกเหรอ อ๋อต้องเวล33อ๋อกูยังไม่ได้ยืนยันเวลแล้วมันจะทำได้ไหม นี่ไงมันต้องสแกนม่านตาก่อนเวลมันถึงจะขึ้น นี่ไง34แล้ว ผมลืมสแกนม่านตา เออ นี่ได้ไม่พันกว่า นี่ไงทำได้แล้ว เออ quest ใหม่ก็มาแล้วแค่นี้เอง โอ้ย เดี๋ยวซื้อของก่อนฮะ อันนี้ยาเพิ่มเลือด ซื้อไปเลยเอาให้เต็มฮะ ซื้อชุดให้โพล่า แล้วก็ชุดให้บีทด้วย เออ อย่างนี้ แล้วก็ใส่เลยฮะ ฮึบ ใส่ชุดที่มีเวล status เพิ่มขึ้นเยอะ แล้วก็ของโพล่าอีกอันนึง ฮึบ ลองใส่อันนี้ โอเค เรียบร้อยครับ หมดแล้ว โอเคครับ ก็ตอนนี้ของบีทก็ แล้วก็ของโพล่าก็เริ่มเทพไปนะฮะ ก็สำหรับ part นี้ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ขอขอบคุณคุณผู้ชมที่ติดตามรับชมครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีจ้า ไป
風を掴んで Snowman を開いて迫る明日を越える君を描いているんだ。枯れるまで太陽の光はどんなに迷っても君を照らしていた。ドアの向こうで待って。